เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราจะเน้นไปที่คำว่าฉุกเฉินใช่ไหมครับคำว่าฉุกเฉินหมายถึง 24 ชั่วโมง แปลว่าถ้าเกิดเกินระยะเวลาดังกล่าวจะไม่สามารถใช้สิทธิ์ของค่ารักษาพยาบาลฉุกเฉินตรงนี้ได้
นัดวันนี้ข้างบ้านเขาโดนรถชนนะเขาซื้อประกันไว้แต่ไม่แน่ใจว่าใช้กับอุบัติเหตุได้ไหม
ครับพี่หมูก็ต้องถามนะว่าประกันที่เขามีเนี่ยเป็นอนุสัญญาชดเชยอุบัติเหตุตระกูล AI หรือว่าเป็นประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคล PA นะครับเพราะทั้งสองอย่างเนี่ยใช้สิทธิ์ไม่เหมือนกันนะครับ
สองแบบนี้แตกต่างกันยังไงอ่ะอีกอย่างค่ารักษาพยาบาลฉุกเฉินเฉพาะอุบัติเหตุที่อยู่ในประกันสุขภาพอ่ะจัดอยู่ในประเภทไหนพี่ว่าจะถามหลายครั้งแล้วลืมทุกทีเลย
โอ้โห มาเป็นชุดเลยนะครับ อย่างนี้ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก่อนเรื่องความแตกต่างระหว่าง AI กับ PA นะครับ AI หรือเราเรียกว่าอนุสัญญาชดเชยอุบัติเหตุเนี่ยจริงๆแล้วในตระกูลของเขานะครับมีอยู่ 3 คนพี่น้องนะครับก็คือ AX หรือเราเรียกว่าอบ1นะฮะ AI หรือเราเรียกว่าอบ2และ ADB หรือเราเรียกว่าอบ3ครับโดยที่ AX หรืออบ1เนี่ยจะคุ้มครองกรณีเสียชีวิตนะครับและคุ้มครองกรณีทุพพลภาพสูญเสียอวัยวะ 3 ส่วนก็คือมือเท้าและก็ตานะครับโดยการจ่ายจะจ่ายแบบนี้ครับถ้าเกิดมือเท้าตามีการสูญเสียรวมกัน2ข้างนะเขาจะจ่าย 100% เช่นมือ2ข้างตา2ข้างหรือว่ามือ1ข้างรวมกับตา1ข้างรวมเป็น2ข้างจะจ่ายให้ที่ 100% ของทุนประกันนะครับแต่ถ้าเกิดสูญเสียข้างใดข้างหนึ่งจะจ่ายอยู่ที่ 60% ครับส่วน AI หรือว่าอบ2เนี่ยจะจ่ายเหมือนกับอบ1ทุกประการครับแต่จะเพิ่มค่าชดเชยในกรณีเข้าพักรักษาตัวในโรงพยาบาลโดยจะจ่ายให้เป็นรายสัปดาห์จ่ายค่าชดเชยในกรณีที่มีการผ่าตัดเช่นผ่าเข้าไปในโพรงกะโหลกผ่าตัดเอาลูกตาออกตรงนี้รายละเอียดต้องไปดูในกรมธรรม์อีกทีนึงนะครับและก็จ่ายในกรณีที่เกิดการทุพพลภาพไม่ว่าจะเป็นการทุพพลภาพบางส่วนชั่วคราวทุพพลภาพสิ้นเชิงชั่วคราวหรือการทุพพลภาพสิ้นเชิงถาวรครับซึ่งบริษัทจะจ่ายให้ที่ 10% ของทุนประกันเป็นระยะเวลาต่อเนื่อง 10 ปีเท่ากับ 100% พอดีครับส่วนอบ3หรือว่า ADB เนี่ยนะครับจะคุ้มครองกรณีเสียชีวิตเท่านั้นย้ำว่าตระกูล AI ทั้ง 3 จะจ่ายให้ก็ต่อเมื่อเป็นผู้ป่วยในเท่านั้นนะครับทีนี้ก็มาถึงประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลหรือว่า PA กันบ้างครับ PA จะจ่ายให้เป็นค่ารักษาพยาบาลนะครับโดยจะมีการจ่ายตามวงเงินซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับจะมีการกำหนดวงเงินไว้ที่ 10% ของทุนประกันเช่นทุนชีวิตหรือทุนประกันอยู่ที่ 300,000 นะครับก็จะมีค่ารักษาพยาบาลอยู่ที่ 30,000 บาทนะครับและ PA เนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ป่วยในบริษัทก็จะจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ครับดังนั้นเมื่อนำมาเปรียบเทียบกันแล้วเราจะเห็นนะครับว่า AI เนี่ยจะเด่นในเรื่องของค่าชดเชยไม่ว่าจะเป็นค่าชดเชยเกี่ยวกับเรื่องของ การนอนรักษาตัวในโรงพยาบาลหรือค่าผ่าตัดหรือกรณีทุพพลภาพนะครับแต่จะไม่มีค่าใช้จ่ายในส่วนของค่ารักษาพยาบาลให้และต้องเป็นผู้ป่วยในเท่านั้นในขณะที่ PA โดดเด่นในเรื่องของการจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ครับและไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ป่วยในแต่จะไม่มีค่าชดเชยให้ครับทีนี้ก็มาถึงค่ารักษาพยาบาลฉุกเฉินในประกันสุขภาพกันบ้างนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยก็จะทำงานคล้ายๆ AI ครับก็คือจะจ่ายเป็นค่ารักษาพยาบาลนะแต่จะมีข้อจำกัดในเรื่องของการรักษาต่อเนื่องครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราจะเน้นไปที่คำว่าฉุกเฉินใช่ไหมครับคำว่าฉุกเฉินหมายถึง24ชั่วโมงแปลว่าถ้าเกิดเกินระยะเวลาดังกล่าวจะไม่สามารถใช้สิทธิ์ของค่ารักษาพยาบาลฉุกเฉินตรงนี้ได้ครับยกตัวอย่างว่าเราเกิดล้มรถนะไปเย็บแผลครั้งแรกสามารถใช้สิทธิ์ได้นะครับแต่เมื่อเวลาผ่านไป2วันเราจะกลับไปล้างแผลไม่สามารถใช้สิทธิ์ตรงนี้ได้แล้วนะครับเพราะเกินระยะเวลาฉุกเฉินไปแล้วนะครับแต่ก็จะมีประกันสุขภาพของบางบริษัทที่เขาใจดีขยายเวลาตรงนี้ให้เช่นประกันสุขภาพของบริษัทฟิลิปประกันชีวิตจำกัดมหาชนนะครับเขาขยายเวลาของค่าใช้จ่ายรักษาพยาบาลฉุกเฉินจากอุบัติเหตุจาก24ชั่วโมงให้เป็น7วันแต่อย่างไรก็ตามนะครับหากเรามีทั้งประกันสุขภาพและประกันอุบัติเหตุหรือว่า PA เนี่ยแนะนำให้ใช้สิทธิ์ของค่ารักษาพยาบาลฉุกเฉินก่อนแล้วถ้าเกิดไม่พอเนี่ยค่อยใช้สิทธิ์ของ PA ครับจะทำให้เราสามารถใช้สิทธิ์ได้ครอบคลุมกว่าครับสำหรับคนที่ชอบใจคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดมองเห็นก่อนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมจะทำมาหลังจากนี้สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากแล้วก็สวัสดีครับ